สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมังกรนะครับ เรามาเปิดไพ่กันนะครับ วันนี้เราจะเปิดไพ่หกใบนะครับ กับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น อ่า อ่า เตรียมนะ หกใบนะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า และใบที่หก ใบที่หกผมจะใช้เป็นใต้สำรับใต้ไพ่ อ่า โอเคนะ ใบที่หนึ่งตัวคุณ ตัวคุณเป็นเช่นไร อ่า ใบที่สองเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเช่นไร เป็นอย่างไร เป็นอย่างไร ปัญหาอุปสรรคมีไหม อ่า แนวทางการแก้ไข ข้อความ จากไพ่ อ่า บทสรุป บทสรุปเป็นในทิศทางใด แล้วก็ใบสุดท้ายใบที่หกข้อความจากไพ่ ไพ่อยากบอกอะไร ข้อความก่อนเรามาดูข้อความ <coughs> มันเหมือนแบบว่ามีความสัมพันธ์ ผมขอ ตีเป็นเรื่องงานก่อน คุณอาจจะมีโอกาสได้ทำงานแทนคนอื่นนะ สองไม้เท้าเนี่ย หรืองานที่ทำอยู่ มันมีการขยับขยาย มันมีการขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องงาน หรืออาจจะทำงานแทนคนอื่น หรือมีงานที่สอง มันเหมือนว่าต้องหาเงินเพิ่มอ่ะ ต้องหางานเพิ่มอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนว่าตัวคุณอ่ะ มีค่าใช้จ่าย มีรายจ่ายเยอะ ตัวคุณนะ หกเหรียญ มีคนต้องรับผิดชอบ มีคนที่ต้องดูแล มีเรื่องของรายจ่าย นะ มีคนต้องรับผิดชอบ ต้องดูแล ยังมีคนที่ต้องอุปถัมภ์ นะฮะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำ ค้ำจุนอยู่ จำเป็นต้องใช้เงิน ใบที่สอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร เรื่องราว คุณกำลังหาความรู้ กำลังหาสิ่งใหม่ๆ แต่แต่ Magician อ่ะหมายถึงว่า คุณกำลังเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง อ่าเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าอะไร คุณอยากได้เงินเพิ่ม อ่าอยากได้เงินเพิ่มอยากได้เงินเพิ่มเพราะว่ารายจ่ายเยอะเหลือเกิน กำลังหาแนวทางหาแนวร่วมหางานใหม่ๆหาธุรกิจใหม่ๆ คุณอาจจะมีการไปเรียนรู้มาไปอบรมไปเทรนนิ่ง ไปเรียนมาอ่าตอนนี้นะอยู่อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาหาความรู้กำลังเริ่มต้น กำลังตั้งต้น เพราะคุณต้องการได้เงินมากได้เงินเข้ามาช่วยจุนเจือมีเงินสองทางเห็นไหมการหมุนเงินมีเงินมา ทำให้เราเกิดความสมดุลในด้านการเงิน แนวทางการแก้ไขจริงๆแนวทางการปฏิบัตินั่นแหละ คุณ ตั้งหน้าตั้งตาคุณลุย อ่าคุณลุยเลย ลุยที่จะทำทิศทางในอนาคตบทสรุปแล้วมันดีแน่นอน เพราะฉะนั้น ราศีมังกรถ้าคุณคิดอยากจะทำสิ่งใด สามารถลงมือทำได้ทันที แล้ว หมดข้อกังขาเพราะว่า นี่ไง หมดข้อกังขาอัศวินถ้วยค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดูสิแต่งองค์ทรงเครื่องการแต่งตัวดีแน่นอน มีรถมีรา มีการแต่งกายที่ดี อัศวินถ้วยคือความภาคภูมิ นะมีความภาคภูมิใจ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดีแน่นอน อ่ามันดีต่อใจของคุณ อัศวินถ้วยเป็นลักษณะของการเปิดวิสัยทัศน์ เป็นลักษณะของ หล่อเลยหล่อมาเลยสวยมาเลย มันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์การดูดีอ่ะ อืม อนาคตดีนะเพราะว่าแมสเสจข้อความ แมสเสจข้อความจากไพ่บอกว่า ถ้าคุณจะทำงานที่สองอ่ะสามารถทำได้นะมีโอกาสทำได้ ผมมองว่า ราศีมังกรเนี่ยไพ่ชุดเนี้ย เหมาะที่จะเป็นเรื่องงาน ถ้าคุณอยากจะหางานเพิ่มอ่ะเนี่ยสั้นๆง่ายๆเลยถ้าจะหางานเพิ่ม มันสามารถทำได้ไง เออ คุณอาจจะไปลงทุนอะไรสักสักอย่างหนึ่งแล้วคุณอาจจะมีข้อสงสัยว่า งานที่ทำธุรกิจที่เป็นไปเนี่ยสามารถทำได้ไหม ไพ่เซตนี้บอกว่าทำได้เลยลุยได้เลย อ่า แต่การลุยในลักษณะนี้คือต้องลงมือทำอ่ะถ้าไม่ลงมือทำคุณมัวแต่รอ มันก็ได้แต่รอ แต่ราศีมังกรคุณเห็นแล้วคุณเข้าใจแล้ว คุณลงมือทำทันที ผลตอบรับมันดีแน่นอนมันโอเคอยู่แล้วมันดีต่อใจด้วย อ่า มีเงิน ที่จะมา support แน่นอน ถ้าคุณอยากจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียล ขายของออนไลน์ อ่าไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ ทำคอนเทนต์ อ่าหรือจะขายของออนไลน์สามารถทำได้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นไพ่สรุปมาแล้วเรียบร้อยหกใบเรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณไม่ต้องกังวลเรื่องรายจ่าย อ่าไม่ต้องกังวลเรื่องรายจ่ายเลย อาชีพใหม่งานใหม่ของคุณมันจะช่วยเข้ามาเติมเต็ม เติมเต็มเงินในกระเป๋าให้คุณให้สมดุลให้เกิดการ balance แน่นอนครับ อ่า ไม่ยากนะครับนักเรียนนักศึกษา ถ้าเรารู้ ตำแหน่งของไพ่ บวกกับหน้าไพ่ที่ขึ้นมาตามตำแหน่ง ก็สามารถจะพยากรณ์ได้อย่างง่ายๆ อ่าดูแล้วมีทิศทางเข้าใจได้ง่ายนะครับโอเคนะ จบแล้ว ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ